มาดูเรื่องของการให้ความช่วยเหลือกันบ้าง
ค่ะ
นะครับ ทางนายกรัฐมนตรีเองได้สั่งการให้ได้สั่งการให้มหาดไทยเนี่ย นำเสนอเรื่องการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วม ผู้ประสบอุทกภัยประมาณ ห้าจุดสาม แสนครัวเรือนนะครับ ซึ่งทางสำนักงบเองก็ตั้งงบกลางอีกประมาณ สองพัน ล้านบาท โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมเองที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับ กล่าวถึงสถานการณ์น้ำท่วมว่าทางรัฐบาลเองเนี่ยได้จัดแผนบริหารจัดการน้ำโดยมอบหมายให้หน่วยงานต่างๆโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยไปหาแนวคิดช่วยเหลือเพื่อให้ประชาชนเนี่ยได้รับการเยียวยานะครับ โดยนำแนวทางช่วยเหลือในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่กลับมาใช้นะครับ
ค่ะ
ที่ให้ครอบครัวละประมาณ ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เองเนี่ยก็มีการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยครัวเรือนละ สามพัน บาท
ค่ะ
ก็คือนำมาเป็นแนวทางในการพิจารณาว่าจะเยียวยาประชาชนยังไงบ้างนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งก็ได้ทำการเร่งรัดเรื่องการดำเนินการหรือว่าการจัดทำเนี่ย โดยอาจจะยังไม่ถึงอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่ต้องรอให้น้ำลดแล้วค่อยพิจารณานะครับ ก็คือจะมีการพิจารณาอย่างรวดเร็วภายในสัปดาห์หน้า เพื่อให้ประชาชนสบายใจว่ารัฐบาลเองเนี่ยก็เร่งดำเนินการที่จะที่จะเยียวยาหรือว่าให้ความช่วยเหลืออยู่
อืม